สวัสดีชาวโลก ทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้ว BB Pass Fiber X เรนาต้าออร่าพาสกิน3อย่างนี้แล้วทำไมนะ สุขภาพดี ใครกินหมดแล้วอย่าลืมสั่งที่ตัวแทนเรนาต้าสายซิ่งนะครับ เมื่อวานฮานอย หลุดระเบิดระเบ้อกระจัดกระจายเข้าแต่ตัวเด่นวันนี้สู้ใหม่เพราะว่าเรามีหน้าที่ คิด ให้มันถูก ถ้ามันไม่ถูกก็แสดงว่าคิดผิด สำหรับคนที่ตาม ก็ขอให้ถูกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ถ้าถูกนะ ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องเกรงใจ นะมีดวงร่วมกันก็จะถูกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มีดวงร่วมกันมันก็คงไม่ถูก โอเค วันนี้เรามาหมุนอะไรดี หมุนให้ได้อะไร เราก็ต้องหมุนให้ได้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ของ กล่อง1555ก็คือ iPhone วันนี้เราจะได้ iPhone ไหมเราจะได้ iPhone ไหมไม่รู้ ขอลุ้นเอานะครับ ขอให้มันเลยกาน้ำไปเฮ้อ มันเลยกาน้ำไหมเนี่ย ไม่เลยนะครับ เราได้กาน้ำวันนี้ พรุ่งนี้เราจะมา เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวจะมีแบบคลิปยาวๆ ไว้บ่นพรรณนามั่ง เสียงพี่ได้ยินชัดไหม โอเคพรุ่งนี้เจอกันฮานอย